สวัสดีครับ มื้อนี้สิมานำเสนอไอ้กับแกล้มปีใหม่ เมนูกับแกล้มปีใหม่ นี่ เฮ็ดง่ายๆ เลย เมนูนี่ง่ายแล้วก็แซ่บ หมูมะนาว โดยปกตินี่ อยู่บ้านเฮานี่ก็หมูบักนาวนี่เขานิยมเฮ็ดสองแบบเด้อครับเด้อ หนึ่งลวก สองย่าง แล้วก็ประเภทลวกประเภทย่างนี่ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมมั่นใจน้ำจิ้มของผม ผมก็เลยบ่หมัก วิธีเฮ็ดให้หมูนุ่ม ง่ายๆ เลย นี่คำว่าหมูบักนาวนี่ต้องเกิดจากบักนาว เอาบักนาวมาบีบใส่ครับ บีบใส่ บีบใส่แบบนี้ล่ะ อ้าวนี่ เนื้อนี่ประมาณ 2 ขีด ผมบีบใส่ลูกหนึ่ง แล้วก็คั่นให้เข้ากันครับ คั่นให้เข้ากัน บักนาวนี่สิเฮ็ดให้เนื้อหมูนี่นุ่ม เว้าถึงว่าบักนาวนี่เป็นในสารที่เฮ็ดให้เนื้อนุ่มได้ดี เพียงแต่ว่ามันเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ นอกจากเฮ็ดหมูบักนาว เพราะว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นมันก็สิเปรี้ยว เวลาลวกออกมาแล้วมันก็สิมีรสเปรี้ยวอยู่ในเนื้อของมัน นี่ เวลาลวกออกมาแล้วเนื้อมันสิบ่เป็นสีนี่นะครับ เนื้อมันสิซีด เพราะว่าบักนาวนั่นเข้าไปเฮ็ดปฏิกิริยา ปฏิกิริยากับเนื้อหมู นี่ล่ะ เฮาคั่นไว้ คั่นจังซี่ล่ะ แล้วก็ถิ่มไว้ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นก็ลวก เอา ผมสิไปลวกผักเตรียมไว้ให้เบิ่ง จัดจานให้เบิ่ง มาเบิ่งกันเลย จัดใส่คาเตานี่ละโลด เอา อันดับแรกต้มน้ำให้เดือดครับ เอาเกลือใส่ประมาณช้อนหนึ่ง ช้อนชาหนึ่ง น้ำเดือดแล้ว หลังจากนั้นเอาน้ำมันใส่ครับ น้ำมันพืชเด้อ ใส่จังซี่ล่ะ ใส่เพื่อหยัง ใส่เพื่อให้ผักที่เฮาลวกนี่มันเงางาม น่ากิน หลังจากนั้นก็เอาผักลงเลยครับ บ่ต้องลวกให้สุกเด้อครับ ลวกให้แค่มันกรอบๆ พอ นี่กรอบๆ บ่ต้องลวกสุก นี่เรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นมาเลย นี่แค่นี้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำสะเด็ดน้ำ เรียบร้อยแล้ว นี่ผักวางไว้แบบนี้ เอาไปไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูนี่ลงลวกเลย สมมุติว่าได้ 5 นาทีแล้ว ลงลวกเลย บ่ต้องลวกให้สุกนะครับ ลวกให้มันสะดุ้งแค่นั้นแหละ ถ้าเราลวกจนสุกจนนี่เลยเนี่ย เนื้อมันสิบ่หวาน แต่ว่าคันเป็นผู้หญิงผู้ใดมักสุกๆ ก็แล้วแต่เลยครับ บ่เป็นหยัง ข่าตะไคร้ใบบักกูดอีหยังบ่ต้องเอาลงเลยครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบักนาวนี่มันกัดเบิดแล้ว บ่มีความคาวแล้ว เนื้อนี่บ่มีความคาวแล้ว อ้าว เฮาก็ลงเลยครับ นี่ละ กับแกล้มง่ายๆ เลย ปีใหม่ เอาเรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ เอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลย หลังจากนั้นก็เอาไอ้นี่ลงครับ ตั้งฉ่าย ให้มันหอมนิดนึง อ้าว เตือน ไป เอาไปจัดจานเลย อ้าว ได้มาแล้วก็เรียงให้สวยงามเลยครับ บัดนี้ เรียงให้เต็มจานเลย นี่ นี่ เรียงให้เต็มจาน นี่ละ เห็นบ่ ขึ้นฉ่ายนี่สิหอมครับ สิหอม เบิ่งว่าเนื้อมันสินุ่มส่ำใด ผมสิฉีกให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ฉีกง่ายๆ เลย เห็นบ่ นี่ นี่ เนื้อนุ่มๆ เลยครับ อ้าว หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำราดเลยครับ น้ำสามรสเฮานี่ราดลง นี่แบบนี้แหละ เรียบร้อย แล้วก็แต่งครับ แต่งด้วยกระเทียม นี่ละ แล้วก็พริก สะระแหน่ครับ นี่ กินกับอันนี้นะครับ เข้ากันดี นี่ คะน้าแช่น้ำแข็ง ก้านคะน้าแช่น้ำแข็ง หรือใบของมัน เอาส่วนอ่อนๆ เอาปลายมัน มันดี แซ่บ กินแล้วก็เข้ากัน แต่ถ้าเฮาเฮ็ดหลาย เฮ็ดกินอยู่บ้าน เฮาบ่ต้องใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยผมเสิร์ฟลูกค้า ผมบ่ต้องใส่แบบนี้ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้าน เอาคะน้านี่ปอกแล้วก็เอาใส่ในถังน้ำแข็งเลยครับ กรอบคือกัน ประมาณจักครึ่งชั่วโมงนี่ก็กรอบแล้ว โอเค อ่ะ นี่แหละฉบับของเสือโหย หมูมะนาว โอเคครับ สวัสดีครับ